ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงภูไทบ่ทันได้ไปใส่ครับ ก็เลยว่าสิมาเมนท้ออันนี้นะครับเมนท้อนี้เข้าไปใน มองที่มันหมๆกว่านี้แน่นะครับเพราะว่าบริเวณที่ผม กองมาเนี่ยมันก็ ผมอยู่นะครับแต่มันก็ถึกแดดพร้อมนะครับก็เลยทำให้ท่อกรอบ มันแตกพี่น้องเลย ไม่ยังสู้ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยว่า ไม่ได้ไปทางใดก็เลยสิมาเมนท่อนี้เข้าไว้ซะก่อนนะครับ ในการเมนนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับผมก็จะมามัดโฮมกันไว้ มัดละสิบท่อนนะครับพี่น้อง พอมัดละสิบท่อนแล้วผมก็สิ การขนย้ายมันก็สิง่ายนะครับเอาคนเทอละสิบนะผมแม่นคนเทอละสองสามท่อนนะครับผมก็เลยต้อง อ่ามีการมัดใช้กันนะครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ สิบท่อนก็เป็นมัดหนึ่งนะครับ สำหรับท้อนะครับที่อยู่ทางตารางนะครับผมก็ได้มัดรวมกันนะครับคนขึ้นมาไว้ทางเทิงเฮินนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ สิจัดให้มันอยู่ในระเบียบของมันจักหน่อยนะครับเพราะว่ามัน ผมก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นะครับในเฮินหลังนี้นะครับบ่แม่นว่าสิบ่ใช้แท้นะครับ เราก็ต้องมีการจัด ระเบียบให้มันจักหน่อยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ผมกำลังจัดระเบียบของมันอยู่นะครับ มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ คือขาตั้งกล้องนะครับผม ตั้งไว้ทางทางมุมทางด้านนี้ก็ มันได้รับการกระทบกระเทือนจากผมย่างไปย่างมานะครับบวกกับลมพัดแน่ครับพี่น้อง กล้องก็เลยล้มครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังดีที่มันบ่ได้รับความเสียหายอย่างมากมายนะครับ ดีที่บ่ฮอดตาราง อ้ายคือเสียหายแท้บัด อันนี้ก็เป็นท้อนะครับจำนวนห้ามัดนะครับมีทั้งตัวสั้นตัวยาวนะครับทั้งแตกทั้งหยังนะครับผมขึ้นมาไว้ อ่าอยู่ทั้งเฮิรนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับการเมียนท้อนะครับ ในมื้อนี้กับผมก็เมียนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากใต้ต้นมะลำไยเนาะที่มันตากแดด บ้างบ่ตากบ้างนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ ผมก็เลยเห็นว่ามัน มันแตกมันหยังนะครับก็เลยเก็บมาเก็บมาเมียนไว้ในเทิงเฮินนะครับ ก็เฮินก็เป็นเฮินคู่เก่านะครับพี่น้องก็บ่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็ได้ย้ายคู่เฮินคู่ไปอยู่เฮินหลังอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับทางใต้ล่างมันก็เป็นคอกงูนะครับอยู่เฮินหลังนี้ ก็เลยเอาท้อนี้มาเก็บไว้ในนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าอีก หลายๆเดือนข้างหน้านะครับสามสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็สิแดดสิแห้งนะครับมันจะทำให้ท้อเรากรอบ มันก็สิแตกสิหยังเวลาเราใช้งานนะครับก็มันก็สิเสียหายนะครับ ก็เลยต้องเอาขึ้นมาเมนมาอยู่นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังมากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอกำลังแรงใจในการกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คือซีมีซ้ำนี้นะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ